สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว พี่น้องกัมพูชา และพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ ครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ครับ วันนี้ผมจะมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่ 1 นะครับ วันนี้เกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ของลูกน้องกบฏมินอ่องหล่ายตกนะครับ มีผู้ที่ได้เสียชีวิตไป 12 รายครับ ข่าวประเด็นที่ 2 นะครับ กองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ เข้าโจมตีลานตรวจของโรงพักตำรวจท่าขี้เหล็กนะครับ ทำให้ตำรวจของลูกน้องกบฏมินอ่องหล่ายได้ตายไปหนึ่งคนเช่นกันครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะครับ พี่น้องครับ เรามาดูข่าวประเด็นที่ 1 กันก่อนนะครับ วันนี้นะครับ เครื่องบินทหารพม่าตกใกล้มัณฑะเลย์นะครับ อย่างน้อยก็หลับประมาณ 12 รายนะครับ เครื่องบินทหารพม่านะครับ มีพระสงฆ์โดยสารมาด้วยนะครับ ก็ได้ตกใกล้กับเมืองมัณฑะเลย์นะครับ ทางภาคกลางของประเทศพม่านั่นเองครับ จากเครื่องบินตกครั้งนี้นะครับ ก็คาดว่าเนื่องจากสภาพอากาศเลวร้ายนะครับ ในวันนี้นะครับ หลังจากที่เครื่องบินตกนะครับ ก็ทางโฆษกกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนั่นก็คือ จอมินทุนนะครับ ก็ออกมาแถลงข่าวนะครับ บอกว่าจากเครื่องบินตกวันนี้นะครับ ก็สาเหตุก็มาจากสภาพอากาศนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ สภาพอากาศเลวร้ายนะครับ เครื่องบินลำดังกล่าวนะครับ บรรทุกลูกเรือประมาณหกคนนะครับ มีผู้โดยสารทั้งหมดประมาณแปดคนนะครับ รวมทั้งพระสงฆ์อาวุโสหนึ่งรูปนะครับ เดินทางออกจากกรุงเนปิดอว์นะครับ เช้าวันที่ 10 เมษายนนะครับ เพื่อที่จะไปยังเมืองพินอูลาวินนะครับ ที่อยู่ในเขตมัณฑะเลย์นั่นเองครับ เครื่องบินขาดการติดต่อขณะอยู่ห่างจากโรงงานเหล็กใกล้สนามบินพินอูลาวินนะครับ ราวประมาณ 400 เมตรนะครับ ซอมินทุน โฆษกกองทัพกบฏมินอ่องหล่าย ออกมาแถลงข่าวอุบัติเหตุที่เครื่องบินตกครั้งนี้นะครับ เกิดจากสภาพอากาศที่เลวร้ายนะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้โดยสารได้สองคนนะครับ ซึ่งถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลทหารนะครับ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงที่เครื่องบินตกครับพี่น้องครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังไม่มีรายงานอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่ายังไงอีกนะครับ แต่ที่แน่ๆ วันนี้ก็มีผู้ที่เสียชีวิตไปประมาณ 12 คนนะครับ แต่จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงนายหนึ่งนะครับ ที่ได้เปิดเผยกับสำนักข่าวท้องถิ่นว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยประมาณเจ็ดคนนะครับ รวมทั้งพระสงฆ์อาวุโสอีกสองรูปนะครับ การเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ ส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับ มีอาการสาหัส เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ต้องการเปิดเผยรายชื่อดังกล่าวนะครับ ขณะที่รายงานของสถานีโทรทัศน์ของเมียวดีของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็ระบุว่ามีผู้ประสบภัยได้รับการช่วยเหลือสองคนนะ แต่ไม่กล่าวถึงผู้ที่เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ เมืองอูลาวินนะครับ ก็เป็นที่ตั้งของวิทยาลัยป้องกันชาติแห่งพม่า หรือว่า TSA นะครับ ที่เป็นที่ฝึกอบรมผู้นำระดับสูงของคณะทหาร และรวมทั้งพลเอกอาวุโสมินอ่องลายก็สำเร็จศึกษาจากที่นี่นะครับ ก่อนการรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ ที่กองทัพเข้ามาขับไล่นางซูจีนะครับ มีผู้นำพลเรือนออกจากอำนาจ เหตุการณ์เครื่องบินตกเป็นเรื่องปกติในพม่า เนื่องจากสภาพอากาศในพื้นที่นะครับ ก็ไม่ค่อยดี อีกอย่าง เครื่องบินก็เก่าแล้วนะครับ เครื่องบินก็ใช้มานับ 10 ปีนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ใช้อยู่ลำเก่าลำเดิมนะครับ นี่ก็เป็นที่มาของเครื่องบินตกครั้งนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เคยมีพระสงฆ์ในพม่านะครับ เป็นผู้นำออกมาต่อสู้ต่อต้านการปกครองทหารของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็เคยมีเช่นกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ ก็เคยมาร่วมกับพี่น้องประชาชนเหมือนกันนะครับ เคยออกมาขับไล่กบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็รายงานก็ยังไม่ชัดเจนครับพี่น้องครับ บางสำนักก็บอกว่า วันนี้นะครับ ก็มีคนตาย 12 คน บางสำนักก็บอกว่าเจ็ดคนนะครับ แต่ไม่รู้มันกี่คนกันแน่นะครับ เราก็ต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอดูทางโฆษกของกองทัพพม่า นั่นก็คือ จอมินทนนะครับ รออีกครั้งหนึ่งนะครับ รอความชัดเจนนะครับ วันนี้ก็ไม่ชัดเจนนะครับ บอกว่าที่เหมือนกันนะครับ บอกว่ามีผู้ที่รอดชีวิตสองคนนะครับ แต่ผู้เสียชีวิตนั้นยังไม่ตรงกันนะครับ บางสำนักบอกว่า 12 คน บางสำนักก็บอกว่าเจ็ดคนนะครับ ก็ยังไม่แน่นอนนะครับ ก็ที่เมืองมันเตเลแห่งนี้นะครับ ก็ที่เขาจะมากันวันนี้นะครับ น่าจะมาดูที่ฝึกนะครับ ก็เป็นที่ฝึกของทหารนั่นแหละครับ พลเอกอาวุโสมินอ่องลาย หรือว่ากบฏมินอ่องลายก็เคยมาฝึกที่นี่เลยนะครับ นี่ก็เป็นที่ฝึกทหารที่ใหญ่นะครับ ที่ในเมืองมันเตเลนะครับ ก็เคยถูกซุ่มโจมตีมาแล้วนะครับ เมื่อปี 2018 หรือว่าประมาณ 2018-19 ครับพี่น้องครับ ถูกกองกำลังพันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับ เคยเข้าโจมตีฐานที่ฝึกแห่งนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนั้นทำให้ตำรวจและทหารของพม่าเสียชีวิตจำนวนมากนะ จากเหตุการณ์ซุ่มโจมตีครั้งนั้นนะครับ ครับ ข่าวเครื่องบินตกก็จะมีประมาณนี้นะครับ พี่น้อง รอดูทางโฆษกกองทัพกบฏมินอ่องลายออกมาแถลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามีข้อมูลมาใหม่ก็จะมาแจ้งให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ครับ เรามาดูข่าวประเด็นที่ 2 กันต่อนะครับ นี่ก็เป็นข่าววันนี้นะครับ กองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ได้เข้ามาโจมตีโรงพักตำรวจท่าขี้เหล็กนะครับ ได้ตายไปหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นกองกำลังที่กล้าหาญมากนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เกิดเหตุมีการกราดยิงโรงพักท่าขี้เหล็กนะครับ ใกล้กับพรมแดนแม่สาย ตำรวจบาดเจ็บหนึ่งนาย ก่อนบึ้งรถจักรยานยนต์หนีอย่างไวนะครับ ช่วงกลางดึก หลังไม่กี่วันก่อนมีระเบิดปริศนาคืนเดียวสามรอบ ขณะที่กลุ่มต่อต้านตั้งกองกำลังสู้กับทหารพม่าประกาศเดินหน้ายึดเมืองนะครับ รายงานข่าวจากชายแดนไทยพม่าแจ้งว่าได้เกิดเหตุกองกำลังไม่ทราบฝ่าย บุกเข้าโจมตีใช้อาวุธปืนยาวยิงเข้าไปบริเวณหน้าสถานีตำรวจเมืองท่าขี้เหล็ก ประเทศพม่า ใกล้กับเชิงสะพานมิตรภาพไทยพม่า ข้ามแม่น้ำสายแห่งที่ 2 นะครับ ระหว่างอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายกับเมืองท่าขี้เหล็ก เมื่อวานนี้นะครับ เวลาประมาณ 19 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ตอนที่กองกำลังไม่ทราบฝ่ายบุกเข้ามาโจมตีโรงพักตำรวจท่าขี้เหล็กนะครับ เจ้าหน้าที่พม่าคนหนึ่งระบุว่านะ คนร้ายเป็นผู้ชายนะครับ มาด้วยกันสามคนนะครับ ขับรถจักรยานยนต์มาด้วยกันสามคนนะครับ พอมาถึงที่สถานีตำรวจพม่านะครับ ก็ได้ใช้อาวุธปืนนะ คาดว่า เป็น M16 นะครับ กราดยิงใส่สถานีตำรวจของพม่านะครับ ก็ทำให้ตำรวจพม่าได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งนายนะครับ วันนี้ก็อาการสาหัสนะครับ ไม่รู้จะเป็นหรือตายก็ยังไม่รู้นะครับ พี่น้องครับ ก็รอดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับ ก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ ทางวันนี้ทางลูกน้องกบฏมินอ่องลาย ทางตำรวจและทหารก็กำลังไล่ล่าติดตามผู้ที่มาโจมตีสถานีตำรวจอยู่นะครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ วันนี้กองกำลังไม่ทราบฝ่ายหนีไปลอยนวลนะครับ พี่น้อง ยังไม่รู้นะครับ วันนี้เป็นใครกลุ่มไหนนะครับ ก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นั่นก็คือเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ครับ ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นในเมืองท่าขี้เหล็กถึงสามครั้งนะครับ ในสองจุด ครั้งแรกเกิดขึ้นที่ย่านโรงเรียนมัธยมที่บ้านสันทรายนะครับ ครั้งที่สองเกิดระเบิดขึ้นที่อยู่สถานบันเทิงแห่งใหม่นะครับ ใกล้กับตลาดลาหูนะครับ ก็นี่ก็เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนครับพี่น้องครับ ได้เกิดระเบิดขึ้นสามครั้งด้วยกันนะครับ ก็เคยมีมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะครับ แต่ครั้งนี้ก็กองกำลังไม่ทราบฝ่ายค่อนข้างจะเอาจริงนะครับ พี่น้อง เข้ามาถึงแล้วก็เอาปืน M16 ยิงถล่มสถานีตำรวจพม่านะครับ ที่อยู่ทางฝั่งท่าขี้เหล็กนะครับ ก็ทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนนะครับ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ หรือว่าตายแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ก็รอดูข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้อง จากการโจมตีที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เนื่องจากวันนี้สถานการณ์ในพม่าค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ก็บอกได้เลยว่าวันนี้ใกล้สู่สงครามกลางเมืองเต็มทีนะครับ พี่น้อง เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับ รัฐบาลเงาหรือว่า NUG นะครับ ก็เคยออกมาประกาศแล้วเช่นกันนะครับ บอกวันนี้ไล่เตรียมกำลังไว้ระดับหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เตรียมกำลังพลเอาไว้นะครับ ผมคิดว่าระดับสองสามนี่เอาแน่นะครับ กองกำลังรัฐบาลเงาหรือว่า NUG นะครับ วันนี้ก็ไล่เตรียมกำลังพลเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เตรียมพร้อมนะครับ เพื่อที่จะต่อสู้กวาดล้างลูกน้องของกบฏมินอ่องลายให้หมดสิ้นไปนะครับ วันนี้อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของรัฐบาลเงาก็คือ เป็นคนพม่าด้วยกันนะครับ พี่น้อง แต่ก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ก็เข้าร่วมอยู่บ้างนะครับ กลุ่มเล็กๆนะครับ ไม่ใช่กลุ่มใหญ่นะครับ แต่กลุ่มใหญ่ๆ อย่างกองกำลังสหภาพกะเหรี่ยง KNU กองทัพประชาใต้ RCSS อันนี้ไม่ได้ร่วมนะครับ ก็ขอ ชี้แจงให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับรู้กันนะครับ ยังไงก็ดีครับพี่น้องครับ ก็รอดูสถานการณ์ในประเทศพม่าอย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าสถานการณ์ต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับ จะเข้าสู่สงครามกลางเมืองไหมนะครับ หรือว่าสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ จะกลับมาปกตินะครับ ก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ ไม่มีใครคาดเดาได้นะครับ ก็รอฟังข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับ พี่น้องครับ เราจะได้ไม่ตกข่าวนะครับ ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับ วันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ